สวัสดีครับคนที่เกิดราศีลัคนาราศีตุลนะครับในช่วงที่ดาวราหูย้ายราศีนะครับจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับมีผลต่อดวงของคุณเช่นไรนะครับคราวนี้ครับราหูคือดาวอะไรนะครับโหราศาสตร์ไทยนะครับให้คำนิยามว่ามัวเมาให้ทายดาวราหูนะฮะซึ่งดาวราหูนะฮะสัญลักษณ์ก็คือตัวเลขแปดนะครับซึ่งที่คุณเห็นอยู่ณขณะนี้นะครับดาวราหูนะฮะในตำแหน่งนี้ครับอยู่ในตำแหน่งที่สองนาฬิกาของคนที่เกิดราศีลัคนาราศีตุลนะครับซึ่งตำแหน่งนี้ครับในแผนภูมิของการดูดวงนะฮะเลขแปดหรือดาวราหูครับซึ่งอยู่ในตำแหน่งนี้เขาเรียกภพปุตตะครับปุตตะครับในภาษาของโหราศาสตร์นะครับมันแปลว่าอะไรแปลว่าจุดในเรื่องเกี่ยวกับการริเริ่มสิ่งใหม่ก็ได้ครับหรือมุมมองในเรื่องเกี่ยวข้องกับลูกน้องนะฮะเรื่องเกี่ยวกับบริวารก็ได้นะครับซึ่งดาวดวงนี้นะฮะเมื่อโคจรครับอยู่ในตำแหน่งนี้นะฮะไปหนึ่งปีครึ่งนะครับตั้งแต่พฤษภาคมปีนี้นะฮะไปจนถึงช่วงประมาณปลายปีนะฮะปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเก้านะครับตำแหน่งนี้เนี่ยถ้าทายในมุมดีๆนะฮะความหมายนะฮะถือว่ามีความโดดเด่นในเรื่องของการ create มีมุมของความคิดสร้างสรรค์สิ่งใหม่ครับเพราะว่าปุตตะแปลว่าเริ่มต้นริเริ่มสิ่งใหม่ๆนะครับหรือมองหาโอกาสใหม่ๆในเรื่องของการดำเนินชีวิตนะครับซึ่งตรงจุดนี้ครับอาจจะแปลว่าอะไรหนึ่งครับอาจจะแปลว่าเรื่องของการงานก็ได้ฮะคุณมีไอเดียใหม่ๆนะครับมีโปรเจกต์ใหม่ๆนะครับซึ่งคุณสามารถที่จะลงมือทำได้ในช่วงปัจจุบันนี้นะครับหรือนะฮะถ้าเรามองครับในเรื่องของตำแหน่งนี้เนี่ยถ้าเป็นเรื่องเกี่ยวข้องกับคนนะฮะมันแปลว่าตำแหน่งในเรื่องเกี่ยวข้องกับบริวารนะฮะที่จะสร้างนะความมั่นคงให้กับคุณครับแต่ ในนิยามของดาวราหูนั้นนะครับราหูเนี่ยคำนิยามคือมัวเมาให้ทายดาวราหูครับเพราะฉะนั้นดาวราหูที่อยู่ในตำแหน่งนี้ปุ๊บเนี่ยเป็นตำแหน่งของบริวารนะครับถือว่าบริวารนั้นนะครับเป็นคนที่มีความสามารถครับแต่ก็เจ้าเล่ห์ด้วยเช่นเดียวกันเพราะความหมายของดาวราหูเนี่ยคือความเจ้าเล่ห์ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณเป็นคนนะฮะราศีลัคนาราศีตุลถ้าคุณเป็นเจ้านายคนนะครับคุณอาจจะเจอลูกน้องนะฮะที่มีความสามารถนะแต่บางทีปุ๊บถ้าเราเผลอปุ๊บเนี่ยมันอาจจะยุบยิบยุบยับนู่นนี่นั่นปุ๊บนะฮะนะเช่นนะ โกงวันลาคุณอย่างเงี้ยนะนะอยู่ดีไม่อยากจะมาปุ๊บบอกลาป่วยอย่างเงี้ยเป็นต้นก็ได้นะนี่คืออารมณ์ประมาณนี้แต่พอมาทำงานปุ๊บเป็นคนที่มีความสามารถนะมีมุมของการที่หาทางแก้ไขนะเป็นคนที่